ตรงเนี้ยมันเย็นนะคะ ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นแป้นๆแบบ แบบเป็นหัวนวดที่แบบ คล้ายๆช้อนไอเทมดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดูแลผิวหน้านะคะ ได้แบบ เหมือนเราไปคลินิกเลย แต่ว่าอยู่ในราคาที่ประหยัดนะคะ นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องนวดหน้าไครโอเย็น ร้อนแล้วก็เย็นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะคือมีสองระบบมีร้อนแล้วก็เย็นนะคะ แองจี้ก็ได้มาจากแอป สีส้มนะคะ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจ นี่ค่ะ มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้ แองจี้ใช้มานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิว ทีนี้เราใช้มานานสักระยะหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าแบบ เออ ผิวมันดีนะคะ ผิวมันดีขึ้นแบบ ต้อง ต้องขอเรียนให้ทราบว่าแองจี้เนี่ยอายุประมาณ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ปีหน้าก็คือ สี่สิบ แล้วก็คือมี หย่อนคล้อย รูขุมขนกว้างนะคะ คือแบบทุกปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปฉีดหน้า ไม่ได้ไปเอ่อหาหมอเกี่ยวกับหน้าเนี่ยมาประมาณ หก ปีแล้วนะคะ ต้องดูแลตามยถากรรมนะคะ แล้วก็มาเจอเครื่องนี้นะคะ เพื่อนๆอยากทราบวิธีใช้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแองจี้จะใช้ให้ดูเลย เดี๋ยวแองจี้ขออนุญาตไปคลีนหน้าก่อนนะคะ นี่ก็เป็นหน้าที่คลีนแล้วนะคะ ก็กลับมาที่เครื่องตัวนี้กันนะคะ ตอนที่แองจี้ได้มาเนี่ย ก็จะอยู่ในราวๆไม่เกิน แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ไม่เกิน แปดร้อยเก้าสิบ แล้วก็สามารถที่จะเนี่ยค่ะ เปิด นี่คือการเปิดเครื่องนะคะ แล้วมันก็จะมี warm นะคะ warm แล้วก็ cool นะคะ warm ก็จะเป็นความร้อนค่ะ มีตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบห้า นะคะ ร้อนสุด ส่วน cool นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้า องศานะคะ สิบ องศา สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ยังมีอย่างนี้ด้วยค่ะ เป็นไฟนะคะ แต่ด้วยความรู้ที่แองจี้ก็ไม่มีนะคะ ว่าไอ้ไฟไฟพวกเนี้ยที่เป็นสีต่างๆเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ใครทราบก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ แล้วก็เขาจะให้เป็นสายนี้มาค่ะ สามารถใช้เต้าเสียบเดียวกันกับมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็เสียบไปที่ ชาร์จ แล้วก็อยู่ได้หลายวันเลยค่ะ สามารถที่จะพาน้องไปต่างจังหวัดได้เลย อืม ทีนี้ใช้กับอะไรใช่ไหมคะ ส่วนมากแองจี้ก็จะใช้กับ sheet mask เป็นหลักนะคะ แล้วก็จะมีบางวันเนี่ยที่แองจี้จะใช้กับ เจลอะโลเวล่านะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้กับเจลอะโลเวล่า ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่า เอ่อ การที่เราจะนวดหน้าด้วยเครื่องแบบนี้นะคะ ควรที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีอะไรอะ มีอะไรลื่นๆอ่ะ เออ มี มันจะได้ไม่เสียดสีกับผิวหน้าเราอะค่ะ โดยตรง จะไม่ทำให้หน้าเราเป็นริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ขอไม่โชว์ยี่ห้อเจลเนาะ เพราะจริงๆก็ใช้แบบไปเรื่อย แค่ไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แองจี้จะใช้เย็นอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะสบายหน้า แต่จริงๆอะถ้าใช้ร้อนนะคะ ก่อน เริ่มต้นเลยเขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนกับไปสลายพวกไขมันอุดตันในผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อย คล้ายๆประคบร้อนประคบเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยตบด้วยความเย็นอย่างเงี้ย ผิวก็รูขุมขนก็จะได้กระชับ แต่แองจี้แบบ เน้นว่าแบบสบาย <laughs> สบายเป็นหลักนะคะ ก็เราจะเราวอร์มเครื่องไว้แล้วนะคะ อยู่ที่ห้าองศานะ แล้วก็จะเอามาเกลี่ยๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นการ เกลี่ยก่อนนะคะ เพราะว่าแองจี้เองเนี่ยก็ทำให้แฟนนะคะเนี่ย เพราะแฟนก็แบบตกใจว่า เฮ้ย เธอ หลักร้อยนะเธอ เครื่องหลักร้อยทำได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกใจ มีความตกใจ นี่ก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าทำให้แฟนก็คือแบบ แฟนก็รู้สึกแบบ ประทับใจอะไรอย่างนี้เนาะ อืม เผื่อนางจะเกื้อหนุนเราในเรื่องแบบความสวยความงามบ้าง แองจี้จะนวดให้ดูนะคะ ว่าแองจี้จะนวดขึ้นด้านนี้ ด้านนี้ก่อนหลังจากที่เราเกลี่ย เกลี่ยครีมแล้วจะนวดขึ้นอย่างนี้นะคะ เอามาที่ขมับนี้นะ ปกติเวลาแองจี้นวดแองจี้จะนับด้วยนะคะ ก็ไม่ได้เน้นความสบายอย่างเดียวนะคะ ก็มีหลักการนิดนึงในการนวด ให้มันได้ผลบ้างอะไรบ้าง คือมันอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับเราอะไปฉีดโบท็อกซ์ทีเดียวแบบตึงเปรี้ยตึงเปราะอะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันก็แบบ เราดูแลสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ สามารถดูแลได้เองเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันออกไปนอกบ้าน เปิดคอร์สอะไรอย่างเงี้ย เน้นประหยัดอะเนาะ สาวๆสายประหยัดควรมีนะคะเนี่ย อ่ะ ช่วยได้นิดนึงไหม ดูสิ ฉันคิดไปเองหรือเปล่า เห็นไหม มันแบบค่าเนี้ย มันเล็กกว่า แล้วก็ นวดไปค่ะ ในเมื่อมันเล็กไม่เท่ากัน อ่ะ มันไม่เท่ากัน เราก็นวดให้มันเท่ากันค่ะ จริงๆเห็นบางคนที่เขาแบบฉีดโบท็อกซ์จนดื้อแล้วอะค่ะ เขาก็ต้องมาใช้วิธีการเนี้ยนะ มันยังเป็นการปฏิบัติตัวเองได้ทำได้ทุกๆวันน่ะ เมื่อกี้นวดไปเท่าไหร่นะคะเนี่ย อันเนี้ยมันนวดแบบเหมือนกรอบหน้าเห็นไหมคะ เนี่ยต้องขอบอกนะว่าจริงๆอายุสามสิบเก้าแล้วนะ เออ ปีหน้าคือสี่สิบแล้ว ก็คือมีปัญหาทุกอย่าง ครบ ร่องแก้มใต้ตา รูขุมขนนะ มันจะรู้เลยค่ะว่าแบบ คนมีอายุมากขึ้นอ่ะ มันหย่อนใช่ไหม พอมันหย่อนอ่ะ มันก็ คือแก้มตรงเนี้ยค่ะ มันหย่อนมันตกลงมา เสร็จแล้วว่ามันก็คือจริงๆเป็นคนไม่ไม่ค่อยมีรูขุมขนนะเมื่อก่อนเนี้ย พอแก้มมันตกลงมา รูขุมขนมันก็จะเปิด มันจะมีรูขุมขนขยาย แต่พอเราดันแก้มขึ้นไปอะค่ะ มันก็จะรู้เลยว่ารูขุมขนมันก็จะเล็กลง ยิ่งเราใช้ความเย็นแบบเนี้ยนวดอะค่ะ จริงๆก็จะทำประมาณไม่เกินสิบนาทีอะค่ะ เพราะว่าเน้นทำทุกวันเนาะ อืม แต่บางคนเขาก็ทำแบบประมาณสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ทำจนกว่าเนื้อเจลมันจะ ละลายเข้าไปในผิว ซึมเข้าไปในผิวอย่างเงี้ยค่ะ ชอบทำที่ตาที่สุดเพราะตาเป็นสิ่งที่อ่อนล้าแล้วบอก บ่งบอกถึงความมีอายุมากที่สุดเลยอะค่ะ อืม เนี่ยก็ทำแบบไม่เยอะ แต่ทำทุกวัน สำหรับใครนะคะที่นวดเสร็จแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่ามันเหนอะๆนะคะ ก็สามารถเอาทิชชู่เปียกหรือว่าผ้าชุบน้ำเย็นนะคะ มาแบบเช็ดเช็ดเช็ดค่อยๆเช็ดออกนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ตัวเครื่องค่ะ มันก็จะต้องเป็นเหนอะๆใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถเอาสำลีนะคะ แล้วก็ชุบแอลกอฮอล์ค่ะ เอามาเช็ดเช็ดนะคะ ที่หัวนวด แล้วก็เช็ดตามขอบขอบต่างๆนะคะ ที่มันโดนแบบพวกเจลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ความสะอาดตรงเนี้ยก็สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันสัมผัสกับหน้าเราเนาะ ถ้ามันมี ฝุ่นมีอะไรที่มันแบบ หมักหมมอะค่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้หน้าเราเป็นสิวนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะแองจี้ก็ มาแชร์นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ product ดีๆ ที่สามารถจะช่วยดูแลผิวหน้าของเราได้ในราคาประหยัดนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ